Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวครับทางด้านวงการทหารต่างประเทศนำมาเสนอกันก็จะเกิดขึ้นในแถวนู่นแคริบเบียนก็มีประเด็นหนึ่งก็คือว่าเรือรบของอเมริกาเนี่ยนะครับ จู่ๆมันก็มีการเข้ามาเฉี่ยวชนกันเองสาเหตุดังกล่าวมันก็เนื่องมาจากว่าเรือพิฆาตของอเมริกานะครับลำหนึ่งก็จะเป็นชั้นอาร์เลเบิร์ก ก็มีการเข้าไปชนกับเรือสนับสนุนก็เป็นเรือประเภทลำเลียงขนส่งฮะชนกัน กลางทะเลแต่ก็ทำให้บุคลากรทางทหารเนี่ยก็ได้รับอาการเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเรือทั้งสองลำเนี่ยขณะที่ ชนกันแล้วก็ยังสามารถที่จะแล่นไปได้อย่างปลอดภัยนะครับสื่อทางการของสหรัฐได้มีการมารายงานข่าวว่าเหตุการณ์ชนกันกลางทะเลครั้งนี้มันเกิดขึ้นฮะในขณะที่เรือทั้งสองลำเนี่ยกำลังปฏิบัติการเติมเชื้อเพลิงระหว่างเรือทีนี้เรือสองลำเนี่ยก็ได้รับภารกิจครับในการที่จะเสริมกำลังเข้าไปในเขตของแคริบเบียน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มีการออกคำสั่งฮะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ต้องการเข้าไปจัดการกับพวกกลุ่มพ่อค้าที่ลักลอบครับขนสิ่งผิดกฎหมายนะครับข้ามมายังพื้นที่ของอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เรือเสบียงกับเรือพิฆาตมันเฉี่ยวชนกันเนี่ยเนื่องจากว่ามันแล่นคู่ขนานกันไปครับและจนในท้ายที่สุดครับมันก็มีจังหวะที่บอกว่ามันจ๊ะเอ๋ก็เลยทำให้เรือทั้งสองลำเนี่ยเกิดอาการเฉี่ยวชนกันในลักษณะที่คู่ขนานกันไปก็เลยส่งผลทำให้บุคลากรเนี่ยต้องมีอาการ เจ็บเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่แย่มากนะครับปฏิบัติการดังกล่าวก็เกิดขึ้นนู่นนะท่านผู้ชมครับ ในการที่จะไปปราบปรามพวก เวเนซุเอลาหรือแม้แต่คิวบาครับที่มักจะมีพวกพ่อค้าขนของผิดกฎหมายข้ามฝั่งเข้ามาแล้วก็โยกมาที่ในโซนที่สองฮะโซนที่สองเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการของสหรัฐครับในพื้นที่ตะวันออกกลางก็เริ่มมีกระแสข่าวแล้วท่านผู้ชมคืออเมริกาเนี่ยกำลังที่จะปรับใช้ฮะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมาเติม ลำแรกก็คือเรือ ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นนะตอนนี้ก็เรียกว่าลอยลำอยู่แถวทะเลอาหรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ทรัมป์เนี่ยก็เลยมีการสั่งฮะบอกว่าจะต้องทำการเคลื่อนเรือบรรทุกเครื่องบินอีกลำหนึ่งก็คือเรือ ยู เอส เอส Gerald R. Ford ซึ่งถือว่าเป็นเรือที่มีความทันสมัยฮะเพราะว่ามันจะมีรางดีดเป็นแบบแม่เหล็กไฟฟ้าในการส่งอากาศยานขึ้นสู่ ท้องฟ้าอเมริกาเนี่ยก็เลยมีความจำเป็นฮะต้องเพิ่มอีกหนึ่งลำที่นี่รายงานดังกล่าวมันก็มาจากการอ้างอิงของเจ้าหน้าที่สหรัฐสามนายครับที่บ่งบอกว่า เรือบรรทุกเครื่องบินเจอราร์ดอาร์ฟอร์ดนั้นแล้วก็กองเรือคุ้มกันนะครับ กำลังจะเคลื่อนพลจากภูมิภาคแคริบเบียนครับหลังจากที่มีการเข้าไป standby แถวหน้าบ้านเวเนซุเอลาตอนนี้ก็จะมีการปรับใช้ครับ ปรับใช้มาที่พื้นที่ในเขตของตะวันออกกลาง และอีกข่าวหนึ่งครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือว่า อเมริกาเนี่ยก็กำลังพิจารณาครับ จะนำเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ อีกลำหนึ่งก็จะกลายเป็นสามลำก็คือเรือ ยู เอส เอส John เอช ดับเบิลยู Bush นะครับ ก็จะมีการเคลื่อนพลเข้ามาในแถบของตะวันออกกลางก็เท่ากับว่า อเมริกานั้นจะมีการวางกำลังทางเรือฮะด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ย สามลำห้อมล้อมอิหร่าน เพราะฉะนั้นปฏิบัติการครั้งนี้นะก็เรียกว่าเป็นปฏิบัติการในเชิงจิตวิทยาหลังจากที่อิหร่านนั้นมีการดื้อแพ่งฮะไม่ยอมทำตามข้อตกลงโดยเฉพาะเรื่องของนิวเคลียร์ที่อเมริกาเนี่ยวางกรอบเอาไว้อิหร่านก็มีการปฏิเสธแต่กลับกลายเป็นว่าอิหร่านนั้นมีท่าทีครับที่ต้องการไปคุกคามฐานทัพสหรัฐในแถบของตะวันออกกลางทั้งหมดหรือจะมีการก็ไปคุกคามกองเรือบรรทุกเครื่องบินฮะยิ่งอเมริกาเนี่ยมีการประกอบกองเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นกองใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอันตราย ซึ่งเราก็มีการวิเคราะห์ว่าอเมริกาไม่น่าจะมีการประกอบกำลังนะในโซนเดียวกันทั้งหมดอาจจะมีการแยกโซนฮะในแต่ละกลุ่มฮะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเท่ากับว่ามันก็จะกลายเป็นเป้าไงท่านผู้ชมเป็นเป้าลอยน้ำที่มีขนาดใหญ่นะฮะเป็นกลุ่มเดียวกันหมดซึ่งมันก็ง่ายนะต่อการโจมตีที่มาจากขีปนาวุธของอิหร่าน เพราะว่าอิหร่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเล็งไว้แล้ว ด้วยขีปนาวุธประเภทไฮเปอร์โซนิกครับหากว่า ระยะของเรือเนี่ยมันไม่เกิน สองพัน กิโลเมตร ก็จะตกเป็นเป้าครับสำหรับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่อิหร่านเนี่ยก็มีการ พัฒนาผลิตขึ้นมาแล้วก็เคยมีการโจมตี อิสราเอลนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ ฝ่าพวกระบบป้องกันภัยอากาศทั้งหมดเลยฮะ จนทำให้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยได้รับความเสียหายท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นข่าวนำมาเสนอกันสวัสดีครับ